แก่ ใครครับ Melody of the Year ขอเสียงปรบมือให้กับบิวกิ้นด้วยครับ ยินดีนะครับ นี่เป็นปีที่สองแล้วด้วยเชิญครับบิวกิ้นครับ กล่าวอะไรสักเล็กน้อย
ครับก็ ครับก็ดีใจมากๆเลยนะครับผมที่เอ่อมีโอกาสได้รับรางวัล Melody of the Year นะครับเป็นปีที่สองแล้วนะปีที่แล้วก็ กูเดี๋ยวถามว่าขิง <laughs> ก็ดีใจนะจริงๆแล้วก็เป็นรางวัลที่ มันเป็นรางวัลที่ทำให้เราได้รู้สึกว่าเราได้รับการให้คุณค่าจากการทำงานจากตัวตน แล้วก็สิ่งที่เราอยากจะนำเสนอไปนะครับผมขอบคุณทุกๆคนที่ที่ support เพลงนี้แล้วก็ทำให้เอ่อ Mister Everything นะครับผมได้เป็น Melody of the Year ปีนี้รวมถึง อ่าชอบตัวเองของปีที่แล้วด้วยนะครับ ขอบคุณพี่แทนลิปตานะครับเมื่อกี้เพิ่งจะขึ้นมาโชว์ขอบคุณทีมงาน Billkin Entertainment ทุกคน แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่สุดครับผม
ยินดีกับบิวกิ้นนะครับ ขอเสียงกรี๊ดให้กับบิวกิ้น สวัสดีครับ รางวัล Melody of the Year จาก LINE Melody เต็มเต็มสองปีซ้อนครับผม โอ้โห